อิ่ม
สนใจไหม
อิ่มเลยเพราะว่าตอนซ้อมอ่ะไม่สามารถเปิดอันนี้ได้นะเปิดครั้งละ 40,000 บาทตอนซ้อมเลยได้เห็นแค่เส้นเดียว โหไม่อย่างที่สวยจังเลยอ่ะ แต่มีอยู่อย่างหนึ่ง
อะไร
กลิ่นแรงมากตอนนี้ นะ
เป็นเพลงที่
เอาจริงอิ่มมากเลยนะทุกคนอิ่มไหมอิ่มไหมรู้สึกว่ามันอิ่มไหมถ้างั้นปิดคอนเสิร์ตเลยนะพอละโชว์นี้โชว์ที่ท้ายไป ยอกยอกอ่ะไปต่อพี่สิงห์ยังไงครับ
มาถึงเพลงที่เรา ตัดสินใจว่าจะใช้ร้องด้วยกันมานานแล้วแต่ว่า
คือ ตกลงเลือกหลายครั้งมากแต่ว่าก็ยังไม่ได้ใช้สักที
ใช่ ใช่ไม่มีโอกาสได้ใช้จริงๆสักที
เดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บนะ
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยครับผมที่มีโอกาสได้หยิบเพลงนี้
จ้ะ
มาใช้บนคอนเสิร์ตใหญ่ นะครับ คงเป็น
เป็นเพลงที่พี่สิงห์ชอบมาก
ใช่แล้วก็คงเป็น ไม่รู้ว่าเรื่องบังเอิญหรือว่าอะไรทำให้สุดท้ายแล้วเพลงนี้มาจบในคอนเสิร์ตใหญ่ได้
ผมว่า มันเป็นพรหมลิขิตแหละ มันถูกกำหนดมาแล้วว่ามันต้องร้องบนเวทีนี้ ใช่
โทษนะครับขอบ้างดิผมคุณกินแล้วผมขอกินบ้าง
ได้เลยฮะได้เลยได้เลย เห็นอาจารย์หนึ่งจักรวาลเล่นแล้วไง
อยากเล่นบ้าง
อยากเล่นบ้างไม่ดูสภาพเลย
โอเค
ลองดู แบบซีนนี้ feel แบบ Piano and I ผมเป็นโตศักดิ์สิทธิ์โอ้ไม่เตรียมตัวเองเลยพี่โตดีกว่าเยอะ <laughs> จะพยายามนะครับทุกคนครับจะพยายามให้ดีที่สุดนะครับผม เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรครับพี่สิงห์ครับ
ยิ้มครับ สักครู่นะครับ ผมขอเสียง ไมค์ผมในหูขึ้นอีกนิดนึงครับ